ทุกคนตอนนี้ผมมาต่อภาค2แล้วนะ จากที่ผมบอกว่าขอไปพักเครื่องอะ ตอนนี้ผมมาต่อแล้ว แล้วได้เกมที่มันมี editor ต่อแล้ว เออไม่เป็นไรงั้นเริ่มคลิปใหม่เลย สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกมมีชื่อว่า Wrestling Revolution 2D นะ ที่ผ่านมาเราเล่นแค่ 3D เลยนะ มาเดี๋ยวลองเล่นกัน อันนี้ผมโหลดแบบ mod APK มานะ Career Start Wrestling Intelligent Universe นี่ไงทุกคนมา คอโค <laughs> คอโคไม่เอาอะมันคือสติงนะทุกคนแต่ไม่เอาอะใครดี The Miz The มิจฉาชีพ Undertaker ฮะ Undertaker มันตัวร้ายเหรอ เออเขาน่าจะเอาบทที่ Undertaker มาตัวร้ายนั่นเลย บิลลี่กัน แมว คาบาว ก็คือเคนอะไม่เอา ใครดีซีโมนาโค ไม่เอา จอห์นซีนาคือจิมมี่เซียร่า นี่ไง ได้ละหึทำไมภาพมันเป็นอย่างนี้ No no I don't like to start with anything เออ มันบั๊กชัวร์100,000,000% Turn face I am face อยู่แล้วแป๊บนึงนะขอแบบลองใหม่ นี่แบบจอห์นซีน่าจริงๆด้วยนะ มารี่มีโลโรสก็คือมันล้อเลียนมาจากโคลี่โรสอะโอ้โห ต้องสู้กับทริปเปิลเฮดเหรอทริปเปิลเฮดเหรอที่เราต้องสู้ ไม่นะ เรายังไม่อยาก โอ้โห นี่วัน นี่แหละ ของแท้ไอ้ของแท้ยูรู้บอกไอ้ของแท้ไอ้ของแท้ไอ้ของแท้นี่แหละวันฮิตของแท้ ลืมบอกไปนะ สิ่งที่ผมโหลดมาคือ mod APK วันฮิตคิดว่า Triple H จะเหลือปะต้นคิดว่า Triple H จะเหลือปะผมว่า
พูดอะไรอยู่คนเดียวเนี่ย
มันไม่เหลือ อ่ะ ขอมาเริ่มเลยก็แล้วกัน งั้นเป็น ใครนะแป๊บนึงนะ ขอไป redata ก่อน คือเมื่อกี้ผมอัดไปแล้วนะ แต่ว่าผมลืมกด ลืมกดกลับมาเล่น เอ้ย ลืมกดไอ้นี่ ลืมกดอัดต่อ ก็เลยเป็นเงี้ย เออมา ก็เลยไหนๆแล้วเราจะกลับมากระทืบคนต่อนะ มาสู้กัน ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเมื่อกี้อัดไปถึงตอนไหนแล้ว ถึงตอนที่อัด Triple H หรือยังไงก็ไม่รู้นะ I came to see Tom Stone เนี่ยหรออ๋อ I came to Tom Stone เอาได้ งั้นเดี๋ยวอัด Tom Stone โชว์ดู อันเนี้ยไอตัวเนี้ยมันมี one hit หรือไม่มี one hit ก็ได้ รอบนี้มีฮะ ปัง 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 เฮ้ยแป๊บนึงนะทุกคน ไอคนเมื่อกี้มันมาดูอะไรนะ มันมาดูใครนะจำไม่ได้ ต่อยให้หน้าแตกเลย ไม่ต้องห่วงนะ ผมจะเอาคนที่แบบแฟนๆเขาชอบดูมาอัดให้หน้าแตกเลยนะ Strong side is the only style ไม่รู้ ไม่รู้ อัดให้หน้าแตกครับ ดูดิ one hit ของแท้ครับทุกคน <laughs> โคตรเฟี้ยว แต่นี้ได้เฉพาะตัวจอห์นซีนานะผมก็เลยเลือกจอห์นซีนา ก็คือจิมมี่เซียร่าในเกมนี้คิดดิสภาพมันไม่ใช่เอเนี่ยแล้วมันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่พอแบลเลอร์ที่เรารู้จักแล้วมันคือใครไม่รู้อะใครไม่รู้ที่โดนเด็กกระทืบอะหนึ่งนะ ตอนนี้ทำอะไรมันก็กลายเป็นในนี่หมดละคิดดูดิขนาดผมจับมันมันยังเป็นเสียงเลยอะที่นายทำอะไรเรานะ นายอยากกระทืบเรามากงั้นเหรอ ตอนนี้ยังเร็วไปหายบีบคอเลย เหมือนแค้นกันมา Marry me Jimmy not อ๋อไอ้นี้มันทำเครื่องหมาย 3D ดีกว่า 2D นะ <laughs> ต่อย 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 เอาอย่ามาหน้าแตกเลย มาดูทอมสโตนเหรอ ดูทอมสโตนโดนฆ่าไงล่ะ ดูนะ รอมันถีบมานะ ถีบมาดิ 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 อยากถีบเหรอ ดู รอมันต่อยมานะ เดี๋ยวเราจะแก๊ปไว้ แก๊ปฟูดครับ แก๊ปฟูด แก๊ปฟูดครับ แก๊ปฟูดครับคุณพี่ ต่อยมาครับ ต่อยมา เชิญ เชิญต่อยครับ คุณจะต่อยไหมครับ ผมถามคุณนะครับ ผมถามคุณว่าคุณจะต่อยไหมครับ คุณจะต่อยไหมครับ ต่อยมาครับ ต่อยมาครับ โอเคครับ คุณจะต่อยไหมครับ ต่อยฟรีเตะฟรีครับ จังหวะนี้ ต่อยมาครับ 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 ต่อยฟรีเตะฟรีครับ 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 อ้วน เฮ้ย ไม่ดิ เราจะอัดไอ้ทอมสโตนให้สะใจก่อน ขอลองแก๊ปด้วยนะ แก๊ปผมหน่อยครับ แก๊ปผมหน่อยครับ นี่เป็นไงล่ะ กรรมการก็โดนอ่ะ แมนคายเหรอ ใครคือแมนคาย ผมไม่รู้จักเขา แป๊บนึงนะ แมนคายเหรอ แมนคายเหรอ เอาทั้งคู่อะ Somebody has to abuse ขอจัดการแมนคายบ้างนะ ก็แมนคาย คุณไม่มีสิทธิ์มายุ่งนะครับ แบบนี้ผมสู้กับเขา คุณไม่มีสิทธิ์มายุ่ง อ๋อ แมนคายมาช่วยเรา แต่เราไม่จักเขา เราไม่ได้อยากให้เขาช่วยด้วย เอาเดี๋ยวผมเอาทุกคนอะ ใครมายุ่งผมจัดการหมด แป๊บนึงนะครับ กรรมการคุณก็ผิดนะครับ ไปคนนี้ก่อน เราจะจัดการกรรมการนะครับ ดูซิกรรมการจะใส่ใจไหมไหม เราก็ต้องฆ่าเขานะครับ เพราะว่าเขาไม่เกี่ยวข้องเป็นอันใด แต่ว่าเขาก็มายุ่งจนได้นะครับ ดังนั้นเขาก็ต้องถูกทำโทษทางกฎหมายด้วย แป๊บนึงนะ คุณไม่เกี่ยวนะ แป๊บนึงนะ ขอจัดการกรรมการครับ คุณไม่เกี่ยวครับ คุณไม่ยอมทำร้ายคนที่บุกเข้ามาในการปล้ำ ดังนั้นคุณก็ถูกดำเนินคดีทางกฎหมายด้วย ทำร้ายกรรมการครับ ผมจะฆ่ากรรมการ อันนี้ผมจะ คุณครับ คุณไม่เกี่ยวครับ บ๊ายบาย เฮ้ย คุณก็ไม่เกี่ยวครับ คุณรู้ไหม ไปหมดแล้ว กรรมการ เอากรรมการให้สะใจก่อนนะ โอเคนะครับ คุณครับ คุณไม่เกี่ยวครับ บ๊ายบาย ให้แป๊บนึงนะ รอกรรมการมาเดี๋ยวผมจะวิ่งเข้าไปชาร์จ สวัสดีครับกรรมการ เออไหลไม่โดน เออ มันเป็นท่าไหล shoulder tackle ฮะ สวัสดีครับคุณกรรมการ กูหน้าแตกเลยนะ สวัสดีครับ ผมจะ สวัสดีครับ สนใจรับบริการปั๊มไหล่ไหมครับ สนใจรับบริการปั๊มไหล่บ่ คุณไม่ตอบแสดงว่าคุณสนใจนะครับ สนใจรับบริการรับปั๊มไหล่ โอเค คุณสนใจที่จะรับปั๊มไหล่นะครับ คุณก็ด้วยใช่ไหมครับ คุณเป็นผู้สนใจรับปั๊มไหล่เนาะ อ่ะ ปั๊ม อันนี้เป็นปั๊มสุดท้ายของคุณแล้วนะครับ กรรมการ บ๊ายบาย คุณบังอาจหลบ บังอาจหลบ บ๊ายบายนะครับ คุณ บ๊ายบายนะครับ ผู้ที่หลบการให้บริการของเราจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย บ๊ายบาย โอเคครับ บ๊ายบายนะครับ คุณกรรมการ คุณพอไปเลยครับ คุณพักมาพอแล้วนะครับ ได้เวลาปิดบัญชีของคุณนะครับ โอเค ต่อไปเป็นปั๊มไหล่สุดท้ายของคุณนะครับ คุณกรรมการคุณไหวไหมครับ เดี๋ยวผมช่วยจัดการให้คุณให้ ใครที่ผมขี้เกียจต่อยหน้าคุณจะปั๊มไหล่ให้นะ ซึ่งดูสภาพกรรมการดิ ไม่ไหวทั้งคู่แล้วล่ะ คุณทอมสโตนครับ คุณพักมาพอแล้วนะครับ เดี๋ยวผมอัดกรรมการรอนะ สวัสดีครับ คุณกรรมการ เนื่องจากว่าคุณได้ตั๋วพิเศษนะครับ คุณสามารถใช้บริการปั๊มไหล่ฟรีได้ เฮ้ย อีกทีก็ได้นะครับ คุณกลัวเหรอครับ ไม่จำเป็นต้องกลัวเลย มันไม่อันตราย หน้ามันแตกขนาดนั้นมันไม่อันตรายได้ไง ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวผมจะกระทืบกรรมการข้างล่างเวที โอเค สวัสดี โอเค เดี๋ยว คุณกรรมการคุณฟื้นแล้วเหรอครับ คุณต้องการบริการปั๊มไหล่ต่อไหม เออ คุณกรรมการ ใครใช้ให้คุณตื่นครับ ถ้าคุณตื่นแล้วแต่ไม่ยอมใช้บริการผม ก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย คุณกรรมการครับ คุณต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายแต่ผมให้อภัยคุณ ดังนั้นบ๊ายบายครับ คุณกล้า หลบเป็นครั้งที่สองแล้วเหรอ บ๊ายบาย โอ้ยคุณกล้าหลบ คุณยังกล้าหลบ บ๊ายบายครับ อ๋อ คุณยังหลบอีก คุณมีโทษร้ายแรงมากเลยนะครับ Nobody won this contest ผมขอไปคิวกรรมการแป๊บนะ หนึ่ง เฮ้ย คุณกรรมการอย่าหนีสิ เฮ้ย คุณห้ามหนี คุณห้ามหนีไม่นะ ทอมสโตน getting มา strong ตั้งแต่มาโดนอัดขนาดนั้นเลยนะ แล้วไงอ่ะ ผมอยากกระทืบเขาอีก ขอกระทืบอีกครั้งนะครับ มา เดี๋ยวมาอัดกันใหม่นะ หมายถึงอัดกับไปทอมสโตนอะ รีบๆขึ้นครับคุณทอมสโตน ทอมวาเดไอทอม เดี๋ยวผมรีบไปอ่านเขาดังนั้นไม่ค่อยมีเวลานะครับ ขอปั๊มไหล รับบริการปั๊มไหล คุณพูดว่ายังไงนะครับ โอเค รอบนี้ผม คุณทอมสโตนครับ คุณจำได้ไหมว่าคุณทำอะไรกับผมไว้ คุณไม่ได้ทำตามสัญญา คุณเป็นคนไม่ทำตามสัญญานะครับ คุณรู้ไหม <laughs> คุณเป็นคนไม่ทำตามสัญญา ใครๆก็รู้ ทุกคนก็รู้หมด แต่ไม่เป็นไรผมให้อภัยคุณได้ Growing Pains Tombstone Squashes เป็นไงล่ะ โอ้โห อ้าวทำไม earning ไม่ได้สักบาทเลย โห ให้ตังค์โคตรน้อย Boston Fly Under the Weather ไม้ชาวช็อตสำหรับคลิปนี้ก็เพียงพอไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ